สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราว หรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง จัดอันดับประเทศที่ควรเดินทางไปเยือนมากที่สุดในโลก ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่ควรไปเยือนสักครั้งในชีวิต จากการจัดอันดับของ CEOWORLD Magazine ได้อย่างน่าสนใจ และไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก เมื่อมองลึกลงไปถึงองค์ประกอบทางด้านวัฒนธรรม ภูมิประเทศ และเอกลักษณ์ทางสังคม ที่ประเทศไทยสั่งสมมาตลอดหลายศตวรรษ เมืองหลักอย่างกรุงเทพ เชียงใหม่และภูเก็ต ได้ทำหน้าที่เสมือนเป็นประตูบานใหญ่ ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความหลากในหลายมิติของไทย ตั้งแต่ความศิวิไลซ์ของมหานคร ศิลปวัฒนธรรมแบบล้านนา ไปจนถึงเสน่ห์ทะเลอันดามัน ที่ได้กลายเป็นแรงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก ภูมิภาคอาเซียนได้กลายเป็นกลุ่มประเทศที่โดดเด่นมากขึ้นในแวดวงการท่องเที่ยวโลก โดยอีกหนึ่งประเทศที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ ไม่แพ้ไทยคือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งได้ครองอันดับที่ 3 จากการจัดอันดับเดียวกัน อินโดนีเซียเป็นดินแดนหมู่เกาะที่มีจำนวนกว่า 17,000 เกาะ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ประเทศนี้จะอุดมด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่หาชมไม่ได้จากที่อื่นอย่างเช่นภูเขาไฟบาหลี ทะเลสาบโตบา เมืองโบราณยอกยาการ์ตา และหมู่บ้านชวาดั้งเดิม ทั้งหมดก็ล้วนเป็นพื้นที่ที่สะท้อนตัวตนของอินโดนีเซียได้อย่างลึกซึ้ง บาหลีนับเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของอินโดนีเซีย ด้วยชื่อเสียงด้านจิตวิญญาณ ศิลปะ และธรรมชาติที่ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลก แม้จะมีผู้มาเยือนจำนวนมากแต่บาหลีก็ยังสามารถรักษาบรรยากาศทางวัฒนธรรมของตนเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ขณะที่ยอกยาการ์ตาเป็นอีกพื้นที่ที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ และความสร้างสรรค์ร่วมสมัยได้อย่างลงตัว อย่างเช่นโบราณสถานระดับโลกอย่างบพุทโธ และปรัมบานัน สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะการก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในปีนี้ ได้สะท้อนภาพหลายอย่าง ทั้งศักยภาพเชิงเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ภาพลักษณ์ของประเทศที่ถูกมองว่าน่าเข้าถึง และความสามารถในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ตอบโจทย์ผู้คนรุ่นใหม่ ที่มองหาความหลากหลายมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของไทย ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ทะเลอันดามัน ชายฝั่งอ่าวไทย อุทยานในป่าดงดิบของภาคใต้ ไปจนถึงเส้นทางเดินป่าภาคเหนือ ทุกพื้นที่ต่างก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และพัฒนาไปในทิศทางที่รักษาสมดุลระหว่างจำนวนผู้มาเยือนกับความยั่งยืนมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเริ่มเรียนรู้จากความสำเร็จในอดีต และพยายามแก้จุดอ่อนที่เคยเกิดขึ้น เช่นปัญหาขยะในแหล่งธรรมชาติ หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่สมบูรณ์ในบางพื้นที่ เมื่อมองเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศไทยและอินโดนีเซีย จะเห็นว่าทั้งสองประเทศต่างมีจุดแข็งที่โดดเด่นอย่างชัดเจน และเสริมกันมากกว่าที่จะแข่งขันกันโดยตรง ไทยมีความพร้อมของระบบท่องเที่ยว และการบริการที่ถือว่าอยู่ระดับแถวหน้า ทั้งโรงแรม การเดินทางในประเทศ อาหารริมทางไปจนถึงการเข้าถึงข้อมูลที่สะดวกสบาย ทำให้นักท่องเที่ยวใหม่ๆ สามารถวางแผนการเดินทางได้ง่าย ขณะที่อินโดนีเซียมอบประสบการณ์ที่ลุ่มลึกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่ยังคงความดั้งเดิม มีมิติของความเป็นหมู่เกาะที่ให้ความรู้สึกแตกต่างอย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งสองประเทศกลับมีจุดร่วมสำคัญคือความอบอุ่นของผู้คน ซึ่งมักถูกกล่าวถึงแทบทุกรีวิวการเดินทางในภูมิภาคนี้ หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณอลันเวิร์ดได้กล่าว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่โดดเด่นด้านการท่องเที่ยว เพราะไทยมีองค์ประกอบสำคัญครบทั้งมรดกวัฒนธรรม อาหารที่มีเอกลักษณ์ และเมืองที่มีความหลากหลายด้านกิจกรรม ส่วนการท่องเที่ยวไทยก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง มาจากความพร้อมของเมืองหลักอย่างกรุงเทพ เชียงใหม่และภูเก็ต ซึ่งในแต่ละเมืองก็มีอัตลักษณ์เฉพาะที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณเหงียนวันอาน ได้กล่าวเอาไว้ หลายๆประเทศที่ได้ติดอันดับต่างก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองจริงๆ อย่างที่เวียดนาม ทุกวันนี้ก็มีคนต่างชาติเริ่มมาเที่ยวเยอะมากขึ้นในทุกปี แต่ก็สงสารเวลาที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวพยายามจะข้ามถนนในฮานอย เพราะรถมอเตอร์ไซค์มันเยอะมากๆ และวิ่งกันไม่เคยหยุดเลย แต่มันก็เป็นสไตล์เฉพาะตัวสุดๆ ที่ทำเอาหลายๆ คนติดใจกับการได้ข้ามถนนที่ฮานอยแล้วสำเร็จ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณฮานิฟซูนการ ได้กล่าวว่า ในประเทศอินโดนีเซียมีที่เที่ยวดีๆเยอะมากๆ แต่บางทีการจัดอันดับมันก็ดูวงเวียนอยู่กับแค่บาหลีอยู่เมืองเดียว จนตอนนี้ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเกินไปจนคนท้องถิ่นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ต้องเผื่อเวลารถติดเป็นชั่วโมง ทำให้ทุกวันนี้คนอินโดหลายคนเลือกหลีกเลี่ยงบาหลีด้วยซ้ำเพราะนักท่องเที่ยวเยอะเกินไป ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเจฟฟรีย์ฮาร์เปอร์ ได้กล่าวเอาไว้ว่า สภาพแวดล้อมของเมืองในไทยไม่ได้มีความเรียบร้อยอย่างที่คิด เพราะต้องไปเห็นกับตาก็จะเข้าใจเองว่าสภาพบ้านเมืองของพวกเขาเป็นยังไง มันมีทั้งสายไฟฟ้าระโยงระยางเต็มเมือง และสภาพของฟุตบาทบางพื้นที่ ซึ่งยังไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์เมืองน่าเที่ยวเลย แม้ไทยจะมีสถานที่สวยงาม หรือผู้คนที่ใจดี แต่ทางด้านกายภาพยังเป็นจุดที่ควรพัฒนาต่ออีกเยอะ กว่าจะหลุดภาพจำของประเทศโลกที่ 3 ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณคานฟิงเกอร์ ได้กล่าว ผมเคยลองเดินทางไปเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาหลายปี แต่รู้สึกว่าหลายประเทศค่อนข้างจะยังดูไม่พร้อม โดยเฉพาะระบบขนส่งสาธารณะ บางที่ผมต้องรอรถเมล์เป็นชั่วโมงกว่าจะมา และเวลาที่ฝนตกหนักที่ น้ำก็ท่วมเหมือนกันแทบจะทุกเมือง เท่าที่ผมได้เคยไปอยู่มา และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ จากคุณลูคัสเฮนลัน ได้กล่าวเอาไว้ว่า ไทยเป็นประเทศที่เที่ยวง่ายมาก เพราะตอนที่ผมไปเชียงใหม่ครั้งแรกผมแทบไม่ต้องวางแผนเลย ทุกอย่างมันเดินเองได้หมด ทั้งค่าเดินทางที่ถูก อาหารตามร้านข้างทางก็อร่อย จนสงสัยว่าทำไมราคามันไม่แพงเหมือนเมืองท่องเที่ยวของประเทศอื่น แถมบรรยากาศก็สบายๆดูเงียบสงบ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับคนอยากมาพักใจจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ สำหรับประเทศไทยเองนี่อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ควรใช้ความนิยมระดับโลกเป็นโอกาสในการปรับโครงสร้างการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ ตั้งแต่การพัฒนาพื้นที่เมืองรอง การสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น ไปจนถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างจริงจัง เพราะถึงแม้ประเทศไทยจะมีความพร้อมในหลายๆ ด้าน แต่สิ่งที่ท้าทายคือการรักษาเสน่ห์เดิมไว้ให้ได้นานที่สุดท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ